สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือวันที่สามเราทำวันแรกคือวันที่สิบสามนะคะ เสร็จประมาณบ่ายสองเออหนูเสร็จหมอตอกอะไรเสร็จทุกอย่างก็คือบ่ายสองแล้วก็กลับมาสิบสามสิบสี่สิบห้าวันนี้วันที่สิบห้าที่อัดก็กินเวลามาสามวัน รอบนี้คือใช้ตัวยาตัวนี้ แล้วก็กินแอมม็อกซี่ฆ่าเชื้อปกติ แล้วก็คือกินใบบัวบกตัวนี้ค่ะ ใบบัวบกตัวนี้แค่หกสิบห้าบาทสี่ร้อยมิลลิกรัมร้อยแคปซูลหกสิบห้าบาท อภัยภูเบศรยังร้อยหกร้อยสามสิบเลยหกสิบแคปซูลเองด้วย อันนี้คือหนูกินร่วมกับวิตามินซีนะคะ จะทำให้ตัวยาเข้าไปสู่เส้นเลือดแล้วก็ดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วก็เนี่ยวันที่สามแล้ว คือมันเป็นรอยที่เป็นเหลืองๆช้ำๆปกติแล้วมันไม่ใช่รอยรอยที่จะพร้อมที่จะ explode เข้าใจไหมมันเหมือนมันจะเป็นช่วงบวมบวมเสร็จแล้วก็เขียวช้ำแต่อันนี้ไม่มีค่ะ คือมันอยู่หน้าอย่างนี้มาตลอดเลยตึงๆ ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็จะรู้สึกแค่คันแผล แล้วก็คือไม่ได้บวมขึ้นกว่านี้แล้ว ซึ่งหนูเป็นคนที่อยากบวมมากเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าที่หนูเติมเติมหน้าไขมันเด็กใช่ไหมหน้าหนูจะดูเต็มอิ่มดีมาก แต่คราวนี้คือบวมไวจนรู้สึกเชี่ยเบาไวไปเป้าแล้วเราก็ออกไปข้างนอกไปนู่นไปนี่แต่ว่าระวังแล้วก็บล็อกหน้าบล็อกอะไรใส่ที่คาดอย่างเงี้ยให้พยุงทั้งหน้าทั้งจมูกออกไปอะค่ะ แล้วก็ไม่ให้โดนน้ำเลยออกไปข้างนอกก็จะมีสำลีที่จะปิดตรงนี้ขึ้นไปอีก แล้วก็มีประคบเย็นตลอดเวลาโดยการใช้ไอ้แพดเจลลดไข้อะค่ะเอาแช่ตู้เย็นไว้ออกไปข้างนอกก็มาแปะหน้าผากเพื่อที่จะให้มันเย็น ดูแลรอบนี้คือดีมากบอกเลยแล้วคือเจ้าจะมามีแผลทะลุทะลุเพราะว่าโอ้คุณดูแลแผลไม่ดีไม่ได้เลยค่ะรอบนี้คือดูแลดีมากและไม่มีการบวมช้ำไม่มีการบวมช้ำเลยไม่ใช่ว่าหมอมือเบานะคะหนูจะบอกเลยว่าหนูเจ็บมากหนูทำรอบเนี้ยหนูทำเพราะว่าซิลิโคนจะทะลุค่ะเลยต้องไปแก้รับปรับฐานแล้วหมอก็คือต้องขูดแรงมากเป็นผู้ชายหมอผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบครั้งนี้ทำไมกูเจ็บจังวะเพราะว่าใช้หูด้วยค่ะรู้สึกกูจะต้องใช้แผลสองรอบแต่รอบที่แล้วก็ไม่ได้ blame เขานะไม่ได้ blame คลินิกเก่าว่าทำให้ทะลุอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนออเดอร์เองว่าขอให้โด่งจนหน้าเปลี่ยน ซึ่งเนื้อเราอ่ะบุญบาปมันไม่ได้ไงคะมันก็เลยแบบว่ากลายเป็นว่าการดูแลตัวเองของรอบที่แล้วก็ไม่ดีทั้งยาทั้งกินทั้งไปดื่มสุราไวเนื้อสลายไวนู่นนี่นั่น แล้วก็เอาโด่งสุดอีกก็เลยไม่จะไม่ blame ที่เก่าเพราะว่าที่เก่าทำสวยแล้วหนูชอบแบบนั้นมาก แต่เนื้อเรามันบุญไม่ได้มันไม่ถึงจริง ๆ ก็เลยมาแก้ที่นี่แก้ที่นี่เพราะระกำอีกเหมือนเดิมค่ะ มาเพราะว่าเขายิง ad ก็เลยได้ไปจองแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อ อี พี หน้าว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างซิลิโคนที่ทะลุหน้าบาง